คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นณขณะนี้เป็นประเด็นที่อ่อนไหวแล้วก็เปราะบางเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือข้อถกเถียงเกี่ยวกับการแบ่งแยกดินแดนนะครับแล้วหลังจากนั้นพบว่ามี2แกนนำของพรรคเป็นธรรมเนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเอาละจะเกี่ยวข้องแบบไหนอะไรยังไงแต่ก็อย่างที่บอกแหละมันอ่อนไหวแล้วก็เปราะบางเป็นอย่างมากสุดท้ายนะครับในวันนี้พรรคเป็นธรรมตัดสินใจปลด2แกนนำเนี่ยให้พ้นจากการทำหน้าที่แกนนำพรรคไปเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการเปิดตัวขบวนการนักศึกษาแห่งชาติพร้อมทำประชามติแบ่งแยกดินแดนเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาที่มอ.ปัตตานีนะครับซึ่งมีพรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานในครั้งนี้3พรรคไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลพรรคเป็นธรรมแล้วก็ประชาชาติโดยที่พรรคก้าวไกลนายรอมฎอนปันจอซึ่งได้ถูกเชิญให้ไปเป็นวิทยากรไม่ได้ไปร่วมงานนะครับเนื่องจากขอถอนตัวก่อนงานจะเริ่มในขณะที่พรรคประชาชาติผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์บารูรองหัวหน้าพรรคก็ไปร่วมงานตอนบ่ายนะครับซึ่งประเด็นที่มันเกิดเป็นกระแสเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนเช้าก็เลยไม่ได้อยู่ในตอนนั้นนะครับล่าสุดคุณผู้ชมทราบไหมครับผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาว่าพรรคเป็นธรรมโดยนายปิติพงษ์เต็มเจริญหัวหน้าพรรคครับลงนามในหนังสือเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนแจ้งให้นายฮากิมพงตีกอพ้นจากตำแหน่งรองเลขาธิการพรรคแล้วก็นายยามารุดดินทรงสิริพ้นจากตำแหน่งรองโฆษกตามมติที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคเป็นธรรมพิเศษครั้งที่ 1/2566 คณะกรรมการบริหารพรรคมีมติเสียงส่วนใหญ่ให้ทั้งสองคนพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากมีคุณสมบัติไม่เหมาะสมนะครับโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายนเป็นต้นไปสำหรับมติคณะกรรมการบริหารพรรคในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากมีงานเสวนาเปิดตัวขบวนการนักศึกษาแห่งชาติที่จังหวัดปัตตานีซึ่งในวันดังกล่าวเวลาดังกล่าวนายฮากิมรองเลขาธิการพรรคได้ไปร่วมงานโดยไม่ได้มีหนังสือแจ้งมายังหัวหน้าพรรคให้รับทราบแล้วก็เป็นการเดินทางไปร่วมในนามส่วนตัวไม่ใช่ในนามในขณะที่นายยามารุดดินในฐานะรองโฆษกได้แสดงความคิดเห็นในพื้นที่สาธารณะซึ่งขัดกับข้อบังคับของพรรคคณะกรรมการบริหารพรรคเสียงส่วนใหญ่จึงเห็นว่ามีคุณสมบัติไม่เหมาะสมครับจึงมีมติให้พ้นจากตำแหน่งซึ่งประเด็นดังกล่าวนายปิติพงศ์ได้แสดงจุดยืนว่าพรรคเป็นธรรมไม่สนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนโดยเคารพการใช้สิทธิและก็เสรีภาพภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญแต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากสมาชิกพรรคถึงขั้นกดดันให้ลาออกเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนซึ่งเป็นวันจัดงานแล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในขณะที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าหรือกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าก็ออกแถลงการเหมือนกันนะครับระบุว่าขบวนการนักศึกษาแห่งชาติจัดปาฐกถาพิเศษหัวข้อการกำหนดอนาคตของตนเองร่วมกับว่าที่สสก้าวไกลแล้วก็นักการเมืองบางส่วนชี้ประชามติแยกดินแดนทำไม่ได้พร้อมกับรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพื่อจะเอาผิดอีกด้วยนะครับเนชั่นทีวีของเราทราบมานะครับว่าฝ่ายความมั่นคงได้เก็บข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม และไม่ได้มีข้อมูลหลักฐานเฉพาะกิจกรรมของนักศึกษาเฉพาะวันที่ 7 เท่านั้นนะครับกิจกรรมวันสัมมนาและแถลงการสนับสนุนการทำประชามติมีการถอดเทปไว้ทั้งหมดว่าใครเนี่ยพูดอะไรบ้างการหาเสียงหรือแม้กระทั่งการปราศัยต่างๆตลอดจนการร่วมกิจกรรมสัมมนาเสวนาเวทีต่างๆของตัวแทนพรรคการเมืองมีการบันทึกเทปเอาไว้หมดนะครับว่าใครเนี่ยพูดอะไรบ้างนอกจากนี้การหาเสียงที่ผ่านมาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้บางส่วนก็มีความหมิ่นเหม่ขัดต่อกฎหมายเพราะสิ่งที่ปราศัยไม่ได้ส่งเป็นนโยบายให้กับกกต.เพราะบางนโยบายต้องแก้ไขกฎหมายบางนโยบายต้องใช้งบประมาณเช่นการถอนทหารยุบกรมนยุบสอบต.เป็นต้นบางส่วนก็หมิ่นเหม่เลยนะครับที่จะไปกระทบกับความมั่นคงคล้ายๆกับประชามติแยกดินแดนเหมือนกันครับ